มาสามเทื่อ
งวดสาม
ถืกทั้งสาม
เขาทั้งสามงวดเลยโอ
โอ้เขาทั้งสามเลย
้ สามงวดแล้วนะครับผม
วันนี้งวดที่สาม
ครับผมงวดนี้งวดที่สาม
มาสองครั้งแสดงว่ามาสองครั้งเนาะ
สองครั้งเข้า
งวดที่สอง
ครับผม
สองครั้งนะครับงวดนี้งวดที่สาม
ตาและยายครับผม
ตาหรือยายเนาะมาแล้วเนาะ
ตาหรือยายครับ
บ่บอกลูกหลานบ่ฮู้เด้อค่ะ
ตัวไหนครับ
อืม
ปู่
ตรงไหน
ปู
ปูปู
บอกทำไม
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักเอาโร Channel นะครับท่านผู้ชม นะครับผมตามต่อวันนี้นะครับผมกับเจ๊ละมุนนะครับผมที่มาขอโชคที่ศาลหลักกิโลนะครับผมหรือว่าศาลตายายนะครับผมวันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ ที่มีโชคแล้วก็ตามมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวเราจะนะครับผมมาตามนะครับผมความฝันมาตามกับเจ๊ละมุนนะครับผมว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมตอนนี้เจ๊กำลังบอกกล่าว อ่ะนะครับผมสถานที่นะครับ มีโชคมีลาภนะครับผมกับศาลหลักกิโลแล้วนะครับผมก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ทำพิธีแล้วนะครับผม ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านชมอยู่จังหวัดไหนเอ่ยนะครับผม ภาพเสียงชัดหรือเปล่าเนาะนะครับ ครับผม เป็นการบอกกล่าวภูมิเจ้าที่นะครับผม สวัสดีนะครับผมทุกท่านผู้ชมที่เข้ารับชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับผมภาพเสียงชัดหรือเปล่าเนาะนะครับ แจ้งผลด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาตามนะครับผม เจ๊ละมุนเนาะ ครับผมมาเป็นครั้งที่ สองนะครับผมมาครั้งแรกก็มีโชคมีลาภกันไปเอาครั้งที่สามแล้วนะครับผม ครั้งที่สามนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับผมอ่าคุณเจ๊ละมุนเนาะ นะครับผมมาครั้งที่สามแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
มีเส้นคนมีโชคนะคะเนาะมาขอหลักกิโลยามใดถือยามนั้นเนาะค่ะ
คนมีเซนส์มีโชค อ๋อ
ถูกทั้งสามงวด มามาสามเดือน
งวดสาม
ถูกทั้งสาม
เขาทั้งสามงวดเลยอ๋อ
โอ้เขาทั้งสามเลยนะครับท่านผู้ชม
สามงวดแล้วนะครับผม
งวดนี้งวดที่สาม
ครับผมงวดนี้งวดที่สาม
มาสองครั้งแสดงว่ามาสองครั้งเนาะ
สองครั้งเข้า
งวดที่สอง
ครับผม
สองครั้งนะครับงวดนี้งวดที่สามนะครับเรามาลุ้นงวดที่สามกันตามงวดที่สามกันนะครับ
ครับผม
เจละมุน
อืม
ครับมาจาก
เรื่องมันนะคะคนมีเส้นนะคะ
งวดที่สาม
อ๋อจากอุทุมพรเหรอครับ เจละมุนจากอุทุมพรนะครับผม บ้านพระผา อืม สาธุ
ธูปจะปักจะทำ
อืม ครับ
ธูปทั้งหมดก็หนึ่ง
เป็นการบอกกล่าวนะครับผมบอกกล่าวตายายนะครับผม เอฟ ซี นะครับ โดยเจ๊ละมุนนะครับผมทำพิธี นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ สาธุสาธุด้วยกันนะครับผม เอฟ ซี ท่านนะครับ สาธุสาธุเด้อเฮงปังๆนะครับผมวันนี้ตายาย ให้โชคให้ลาภเจ๊ละมุนเด้อนะครับผมเพื่อเป็น แนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผมในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับผมมาสองครั้งเข้าทั้งสองงวดนี้เป็นงวดที่สาม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่างวดที่สามจะได้เป็น ตัวเลขอะไรนะครับผม รู้สึกว่าตอนนี้นะครับผมจะมีการสิงร่างแล้วนะครับผม
เป็นไดเนาะยาย
สิงร่างแล้วนะครับ
ยายหรือตาเนาะมานี่เนาะ
สาธุสาธุครับ เข้าแล้วนะครับท่านผู้ชม ขนลุกแล้วนะครับท่านผู้ชม
เป็นไดเนาะตาตาหรือยาย
ไหนเน
อยากได้หยัง
เนาะนี่เนาะ
าะ
ปู
อืม
ปูอยากได้หยังนะปู
อยากได้หยังเนาะนี่เนาะ
อยู่ได้อย่างน้อครับผม
บอกแน่ครับอยากได้อีหยังเนาะ
อืม อืม
ไปยังครับ
บอกลูกบอกหลานเด้อปู่เด้ออยากได้หยังบ่บอกบ่ฮู้ได้ปู่
อืม
บ่บอกบ่ฮู้เด้อ
บอกมาบอกมา
อ๋อ
เป็นหยังล่ะปู่บอก
เป็นหยังน้อ
เป็นอย่างน้อนี่เนาะ
แม่ปู่บอกเด้อบอกบอก
ครับ บอกมาครับผมหยังน้อบอกครับฮะ
อืม
โอ้โห
ฮะอะไรครับ
จังไดเป็นจังไดบอกมาเด้อ
บอกไหมครับ
บ่บอกก็บ่ฮู้
มาบอกมาบอกโตเด็ดเด็ดเลยบอกโตเด็ดเด็ดเด้อเด้อโอ้ไหนมาตัวไหน
ได้เนาะได้เนาะ
ตัวไหนครับ
ตาหรือยายเนาะนี่เนาะ
อืมตาที่ยายบอกถามคนนี้
ตาและยายครับผม
ตาหรือยายเนาะมานี่เนาะ
ตาหรือยายครับ
บ่บอกบ่ลูกหลานบ่ฮู้เด้อค่ะ
ตัวไหนครับ
อืม
ปู
ตรงไหน
ปู
ปูปู
แล้วโกรธทำไม
หืม
ก็มาขอแล้วไงพวงมาลัยก็ให้แล้ววันนั้นน่ะ
หืม
ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วตอนขอก็ไม่ให้แล้วจะเอาทำไมถูกก็ให้ออกข้างหน้าเลยสิ
อืม
หน้าอ๋อครับครับ
ให้ออกข้างหน้าเลยไม่ต้องให้มันข้างหลังนั่น
ครับผม ครับ
อ๋อ
ถ้าทำถูกก็จะโดนอยู่นะก็จะถูกอยู่นะ
อืม
ครับ
อืม
งวดเมื่อกี้น่ะ
ครับ
เก้าแปดออกข้างหน้าเห็นไหม
ครับ
ครับผม
เก้าแปดเห็นครับ
ก็แปดข้างหน้า
เห็นครับ
สาธุสาธ
สา
ุ
ตัวไหนเนาะเก้าแปดข้างหน้างวดที่แล้วอ๋องวดที่แล้วเป็นไงงวดนี้ด้วยครับโอ้งวดนี้ครับของวดนี้นะครับ
ดีค่ะ หลานมากราบแล้วมาขอแล้วยอมแล้ว ผมก็ให้พี่
ของงวดนี้ครับ
เอาอะไร หลานก็ให้หมด ให้เขียนหน่อย ไม่เขียนหน่อยไม่เขียนหน่อย
ครับของงวดนี้สามโต้ปู
ปู่จะเอาอะไร
ผู้ใดเนาะ
อืมปู่อยากได้หยังน้อปู่
ปูได้น้อยเนาะ
ตายาย ตายายไม่พูด
ตายายไม่พูด
ตาเซตาจันยายมีไม่พูดหรอก
ครับ
อืม
แต่ทำไม่ถูกนี่แหละตอนมาครั้งแรกนะ
ครับ
อืม
ถ้างั้นก็จะได้งวดที่สามนี่แหละ
ตายายไม่พูดปู่ก็พูดเองเลย
อืม
ตายายไม่พูดตายายใจดีแล้วแต่
ครับ
ไม่เคยเรียกปู่ก่อนเลยทำไมต้องเรียก ตาจันตาเซยายมีก่อนปู่คนแรกนะ
ปูปูเป็น
ปู
อืม
ขอโทษ
อย่างเนาะ
คนแรก
ค่ะขอโทษ
ครับไม่รู้ไม่รู้จริง
ปูอย่างน้อครับ
ขอโทษ
ปูยังเนาะ
ผู้ใหญ่
ปูใหญ่
ผู้ใหญ่ชื่ออะไรครับ
ปูใหญ่
ปูใหญ่ซื้อปูใหญ่
ชื่อปู่ใหญ่
อ๋อชื่อผู้ใหญ่
<laughs> ครับผมปูใหญ่ครับ อ๋อปูใหญ่ ขอสามโต้นะครับปูใหญ่
อืม
ขอแน่สามโต้ครับ
สาธุสาธุครับ
ปูใหญ่ขอสามตัวหน่อยครับปูใหญ่ ปูใหญ่ขอสามตัวหน่อยเด้อ ปูใหญ่ขอสามตัวหน่อยปูใหญ่ มาแล้วมาแล้ว
เวลานี้เด้อ
ครับ
ครับผม
ปู่ยังไม่ใจดี
อ๋อ
เข้ามาปุ๊บ
อืม
งวดแรกมาขอ ตาเซตาจันยายมีเลย
ครับ
เขาขอปู่นั่นแหละเป็นคนปัดไปไม่ให้สามตัวให้
อืม
อ๋อครับ
ให้แค่เก้าแปดตัวเดียวไม่ให้
ครับ
เพราะมาปุ๊บเขาเป็นคนโลภไง เขามาเขาขอหกล้านเลย ขอปู่หกล้าน
ครับ
ขอตาตาด้วยนะไม่ได้ขอปู่เขาขอหกล้านแล้วเขาบอกว่า
ครับ
รู้หน้าไม่รู้ใจจะมาขอได้ยังไง
หกล้านอ๋อ
อืม
มาปุ๊บมาขอหกล้านเลยรู้นะไม่รู้ใจ
ครับ
ครับ
มาพวงมาลัยยังไม่ให้อีก
เออ
แล้วอยากได้อีก
อืม อืม
ได้สองพวงก็บุญแล้วอ่ะ
อ่า
ครับ
ครับผม
อ่า
คนอะไรโลภจริงๆปากโลภ ใจโลภ
อืม
สาธุ
สาธุสาธุครับ
ปากโลภนะ แต่คนสุรินทร์ทีวีเนี่ยปากโลภใจคิดถึง
คนอุทุมพรใจดำ
คน
น่า
อ้าว
อุทุมพร
คนรู้สมพร
อ้าว
โอ้อุตุพร
ใจดำ
อ๋อ
ใจดำประสัน
อุปพรใจแล้ว
โลภด้วย
โลภด้วย
โอ้ยก็อยากก็อยากหมดหนี้หมดสินแหล้วเนาะปู่
โอ้ขอโทษ
แต่บ่อยากหมดหนี้หมดสินก็บ่ขอเป็น
ปะ ปะ
ล้านดอก
ได้อยู่บ่
คนอุทุมพร
ได้มีมันอยู่บ่
อ๋อมาขอ หมวดที่ สองต่อไปหมวดที่สามเนาะ
ครับผม
อ่างวดนี้งวดที่สามเด้อปู่ให้ถือเด้อ
ที่สาม
ถ้าไม่ถึงปู่ไม่ต้องมาสัญญากับลูกนะ
ปู่เด้ อ ให้ลูกให้หลานถือสามตัวตรงๆนะเด้อปู่
ปู่ต้องให้นะ ปู่ต้องดูผลว่าคุณ
คนเขาใจดำไหม
อืม
ใจดำกับปู่นะ
ครับ
ครับผม
ยอม ยอมแล้วปู่ยอมยอม
อืม
ยอมปู่จะเอาอะไรถ้าปู่ก็บอกถามมันมาจะเอาอะไร มาด้วย
ว่าคนอุทุมพรใจดำ
จะเอาอะไร ปู่จะเอาอะไร แล้วปู่บอกว่าปู่จะ ทาสีหลักกิโลแล้วมันออกจากผีด้วยแล้วปู่ให้ไม่ถูก
งวดที่แล้วได้สองโต้งวดนี้ขอสามโต้เด้อ
ก็ทำไม่ถูกไง ตัวเองมาแล้วมาทำไม่ถูกเลย อยากให้ไปทำไม
อืม
แล้วให้ปู่ยอมแล้ว
จะปู่ปู่จะไปกับลูกศิษย์แล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลูกศิษย์ไปลงกรุงเทพอยู่ก็ไปดิไม่
อืม
โอ
เป็นไร้
สิได้ สิได้สามตัวบ่ละปู่เอ้ยปู่ไปแล้วลูกศิษย์นี่
ก็ไปนั่งอยู่กองฉลากเลยดิ ก็จับเลยเด้อ
อืม
ปู่บอกอยู่นี่ก่อนเด้อปู่เด้อให้หูนำแน่
นี่ไปนู่นเลยไปที่กองฉลาก
ไปกองฉลากเลยบอกครับ
ไปกองฉลากเลยครับ
อ๋อ ไปกองฉลากเลยเด้อวันที่สิบหกนี่
อืม
เขียนอยู่ที่นี่แล้วก็ไปจับให้อยู่เลย
อืมเขียนให้อยู่
ครับ
ไม่สู้ปู่
นี่ก่อนเด้อปู่เด้อ
อืม
ไม่ได้หรอกนะ
เขียนให้อยู่นี่ก่อน
คนละไลค์คนละแชร์นะครับเอฟ
ว่าไง
ซี ท่านนะครับผม
ว่าไงตกลงไหม
ครับ
ถ้าแล้วจะเอาอะไร ไปด้วยลูก
อืม
สื่อสารกับปู่อยู่แล้วเนี่ยตายายอ่ะ ตาใจ
ดัง
เอาอะไร เอา
เอ่อ
เขียนไหม เขียนเหรอเขียนไม่จุดธูป
อืม
ขอปากกาแดงสีแดงๆนะครับขอสามโต้เลยเด้อปูเด้อ
อืม
ตามมา ลุง ปากกามาเหรอปูเขียนเลยบ่ครับ
งวดที่สามเด้อปู่ สามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมีโชคมีลาภนำแน่ ลูกหลานทุกข์ยากหลาย
ตอนนี้เรารอนะครับผมเขียนแล้วครับผม
เขียนให้เลยครับผม
เขียนแล้วครับเขียนแล้วครับ
ใหญ่ครับผู้ใหญ่ครับมา
ขอสามโต้เด้ อ
เขียนให้ครับ
เขียนแล้วครับผม
เขียนเลยครับ
เขียนแล้วครับผมเขียนแล้ว
ดูดูนะครับดูให้ชัดๆดูให้ชัดๆอีก
ตัวไหนเนาะ
หนึ่ง
อืม
หนึ่ง
หนึ่งอะไรเนาะ
หนึ่ง
หนึ่งอย่างเนาะครับ
เลขหนึ่งแล้ว
หนึ่งอะไร ขอเป็นขอตรงๆเลยครับเด้อ หนึ่ง ผมดูก่อนหนึ่งอะไร
อืม หนึ่ง หนึ่ง
เจ็ด
เจ็ด
ไปเมื่อกี้
หนึ่งเจ็ด
ตรงเลยหนึ่งเจ็ด
โอ้ย
อืม
เลขหนึ่งเนาะ
ปู
เตะหน่อยเนาะ
อ๋อ
โอ้โหเลยปูตัวที่สามนี่
แปลออกบ่
ตัวที่สามบ่หูครับ
ตายตายตาย
หนึ่งเจ็ด
โอ้ยบ่หูเลยปูตัวที่สามนี่ครับ ขอ อย่าให้เป็นปริศนาเด้อ
แปลบ่ออกเด้อ
แปล
แปลไม่ออกเลยครับผมตัวที่สามแปลแปลไม่ออกเลยนะครับ
เป็นเลขอีหยังเนี่ย
ตัวที่สามแปลไม่ได้นะครับว่าเป็นเลขอะไร
แปลบ่ได้ครับ
หนึ่งเจ็ดจะเป็นเลขอะไร
หนึ่งเจ็ดสามบอก
หนึ่งเจ็ดหยังเนาะ
มือมือมือ
อ่ะดูมือดูมือ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
เจ็ดอย่างเนาะปู
เจ็ดเจ็ดบ่ครับ
เจ็ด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 
เจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ดบอก
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดบ่ครับ
เนาะ
อย่างน้อยเนาะ
เจ็ด
เจ็ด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 
เจ็ดหยังได้เบิ้งเบิ้งคักเบิ้งก่อนนะนี่ได้เบิ้งเอ้าให้เบิ้งให้
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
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 หนึ่ง หนึ่งครับ หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ด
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 หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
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 หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
อ๋อ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
ครับผม สาธุสาธุ หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับผม
ที่สาม
ที่สามหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด อืม ยุแมนวะครับสองโต้เลยครับ อีกข้างหนึ่ง สองตัวล่าง สองตัวล่างครับ สองตัวล่างตัวใดน้อยเนาะ
พลิกด้านนะพี่พลิกด้านนะพลิกพลิกพลิกด้าน
ใส่มือเพชร นี่เด้อครับขอสองตัวนะครับ เจ็ด สองตัวครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามตัว สองตัวนะครับ
สองตัวนะครับผมสองตัว
สองตัวเด้อ ปูขอสองตัวนะปูปูหยังปูใหญ่
อะไรเนาะ
นี่ไง
ใหญ่ค่ะ
ปูใหญ่ขอ
ตัวใหญ่
ศูนย์
สองตัวศูนย์
ศูนย์
สาม
ศูนย์สาม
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 ค่ะศูนย์สาม
งามครับ ศูนย์สาม
ศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดเจ็ดแล้วก็ศูนย์สาม
ปูให้ศูนย์สามค่ะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดกับศูนย์สาม
ปูใหญ่ลงล่างนะครับ
อืม ศูนย์สามนะครับผม
สาม
ศูนย์สามนี่ค่ะ
จะได้เนาะปู
สองตัวศูนย์สามนะคะเนาะ
ปูใหญ่ลงล่าง
ศูนย์สามนะครับ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แน่นแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
รู้แล้ว
รู้แล้วเนาะตัวนี้เนาะครับผม
อยู่แล้วอยู่แล้ว
หนึ่งเจ็ดเจ็ดกับศูนย์สามเนาะปูเนาะ
เจ็ดกับศูนย์สามนะครับคุณผู้ชม
ครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดกับศูนย์สาม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดกับศูนย์สามครับ
นะครับ
ตัวนี้แล้วเนาะปูเนาะ
เจละมุนนะครับผม
ศูนย์สามนี่ค่ะสองตัว
อ๋อมันคักๆเดี๋ยวปู
เป็นการอ่าร่างทรงนะครับผมกับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะ
เอาเอาแม่นๆครับผม
ปู่ก็ว่าเนาะงวดวันที่สิบหก
ไม่นอน
พฤษภานี้ค่ะหกพฤษภา
ไม่นอน
ครับ
มันได้อยู่ ให้ถูกอ่ะ
อืม
ปู่ให้ถูกอ่ะ
ปูให้ถูกแล้ว
ให้กับลูกศิษย์พรุ่งนี้อ่ะ
ครับ
พรุ่งนี้ลูกศิษย์ก็ไปอยู่
ครับ
อืม
ก็ปู่ก็จะอยู่คลองสนาม
ครับ
ใจดีเหรอวันนี้ใจดี
ครับผม
ปูใจดีปูใจดี
ใจดีเนาะ
อืม
ใจดีครับ
ลูกศิษย์คนสุรินทร์เขาก็พูดดีเนาะคนอุทุมพรใจดำมาโลภอีก
คนสุรินทร์บอกดีดีครับ
อยากได้เยอะอีก
อืม
โอ้ยก็ มีหนี้มีสินไงปู่
ครับคนสุรินทร์บอกดีดี คนอุทุมพรคนเสีย คนอุทุมพร โอ้นั่นยิ้มเลยปูบอกยิ้มเลยยิ้มละยิ้มละ
ดีใจเลยครับผม
แล้ว
ปูยิ้มแล้วครับ
อุทุมพรไม่ใจดำถ้าถูกเยอะกูจะเอาอะไรก็จะให้หมด
อืมแมนแมน
ครับ
บอกมาดิ
อุทุมพร หัวจะท่าน
อยากอะไรอ่ะ
ครับ
ใจบ่ดำเนาะ
อืม
บัวดำดอกครับผม
โอ้ยได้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 
ขอสามตัวครับโอ้
โอ้ยอยาก
โอ้
ล่ำเลย
ได้นางรำ
ได้ฟ้อนพร้อมอยากฟ้อน
บัดนี้อ๋อ
อืมอยากฟ้อนครับผม
จัดไป
โอ้ล่ำละ ครับ
สีเหรอ
อยากได้สีแดง
สีทาหลัก ให้ด้วยสี
โอ้สีทาหลักกิโลให้ด้วย
สวยสวยแล้วตัวหนังสือก็สวยด้วย
อืม
ๆครับตัวหนังสือสวยครับ
มาลายเจ็ดสีแล้วไปแล้วก็มาลำนี้
โอ้มาลำให้ด้วย
ผ้าเจ็ดสี ถ้าถูกผ้าเจ็ดสีแล้วก็มาลำให้ด้วย
มาลาย
หนึ่ง
อืม
เจ็ดสี
เจ็ดเจ็ด
มาลายเจ็ดสี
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 มาได้เจ็ดสี
จิตเหนียวนะ
มาลายเจ็ดสี
ลูกหลานเหนียวพอเนาะ
ครับ
อยากได้มาลายเจ็ดสีแล้วก็มาลำให้ด้วย
สีก็เป็นแม่ที่กองสลาก บนสูงสูงนะ
ครับ
ลูกหลานลูกไม้จะมันเลี้ยงมาได้เลย
ครับ
ใหญ่ ตาเจตาจันยังมีอะไรคะ
ปูใหญ่ปูใหญ่ ครับ
พอแล้วอย่าลูกหลานพออยู่แล้วไม่ได้เสียดาย
สาธุสาธุสาธุปู
เนาะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ที่บนไว้ของ
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
สามตาน่ะไก่ไก่ไก่
ไก่เก้าตัว
ไก่เก้าคู่
ไก่เก้าคู่
ค่ะค่ะ
อยู่ค่ะ
ไก่เก้าคู่
นี้เนาะ โอ้
สามสาม
ใช่ไหม
ศูนย์สาม
สาธุสาธุ
สาธุ
อ่ะโอ้ไปแล้วครับ
โอ้
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว
อืมเอาแล้วครับ อ่ะก็ได้ตัวเลขแนวทางเนาะพี่เพชรขอกระดาษหน่อย ขอกระดาษหน่อยพี่
ได้จังไดเนาะ ได้จังไดเนาะ
ใจดีอยู่มื้อนี้
อืม
มื้อนั้นมาเพิ่นใจให้ เพิ่นเลยบ่ให้ปัดเลขข้างหน้าเพิ่นว่า
อืม ครับผม
มื้อนี้ลูกหลานเพิ่นมาหลายเพิ่นว่า คนสุรินทร์ใจดีบ่ใจดำคือคนอุทุมพรเพิ่นว่า
อืม ครับผม
คนศรีเกษเพิ่นว่า
อืม
แม่นอีหลีฉันมามื้อนั้นสิเว้าให้ฟังเนาะว่ามาขอหกหลานเลยมาส่งหลานสะใภ้ มาส่งหลานสะใภ้บัดนี้หลานสะใภ้บอกขาแวะมาก็เลยได้มาไหว้เพิ่น
อืม
ครับ
มาไหว้ปติดเลขเก้าแปดไปเลยสองเก้าแปดแต่มันออกห้าเก้าแปดบ่ได้เอา
ผม อืม
อืม
พวงมาลัยมาไหว้เพิ่น
ครับผม
อืม วันนี้ก็เลยคนท่วงถามบ่ครับ
บ่ค่ะแล้วมาอีกพาหมู่มาไหว้อีกมาเลี้ยงเพิ่นมาเลี้ยงใต้ตายายวันนี้เอาพวงมาลัยมาให้เพิ่นเพิ่นบ่พอใจเพิ่นฮ้องไห้
ครับ อ๋อ
มารอบสองน่ะเพิ่นฮ้องไห้
อืม
ครับ
เพิ่นบอกว่าตอนแรกมาคือบ่ให้พวงมาลัยเพิ่น
ครับผม
มา
ครับ
อืม
ลุงตามมาทางนี้ครับ
ก็เลยว่า
ตอนนี้ก็เลยเพิ่นให้พวงมามาให้พวงมาไล่เพิ่นแล้วบ่
ลุง
ค่ะมื้ออื่นฉันจะไปเรียกฉันจะไปรับหลานเพิ่นก็ฮู้ว่าไปรับหลานเนาะ
อืม
เพิ่นที่
อืม
เพิ่นก็จะไปนำเพิ่นว่า
อ๋อ
ปู่จะไปด้วยเด้อจะไปอยู่นี่
ครับ
จ้า
ครับสาธุครับสาธุ
ลากลับแล้วเด้อ
ครับ
ครับผม
ปู่
สาธุสาธุสาธุ
ครับสาธุครับสาธุครับ อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็ นะครับผมเจ๊ละมุนนะครับผมก็จะอ่าบอกลานะครับผมตายายนะครับผมหลังจากที่สิงร่าง อ่าปู่ใหญ่สิงร่างยายอ่าเจ๊ละมุนแล้วนะครับผมก็ได้เป็นตัวเลขแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผม ก็คือนะครับผมสามตัวก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับผมท่านผู้ชมครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดชัดเจนนะครับผมเป็นเลขที่เขียนนะครับผมแล้วก็ อ่าเลขศูนย์สามนะครับผมเป็นเลขล่างนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผม เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม นะครับผม เท่านั้นนะครับผมฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับผมขอให้ท่านเฮงปังๆนะครับผมแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้ทุกท่านรวยปังๆฝากกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดด้วยกันแล้วกันครับผมสวัสดีครับ